กระบี่โกอินเตอร์ ค่ำคืนนี้กระบี่มือหนึ่งขอนำคุณผู้ชมทุกท่าน กลับสู่ฮ่องกงอีกครั้ง เพื่อพบกับความสุนทรียะที่สถิตอยู่ในหัวใจของชาวฮ่องกง ความสุนทรียะที่ว่านี้ถูกแสดงออกมาตั้งแต่การแสดงข้างถนน บนถนน ย่านการค้า ที่มีทั้งชาวต่างชาติตั้งใจมาโชว์ และชาวฮ่องกงโชว์เอง ไปจนถึงโชว์แสงสีระดับอลังการ ที่ถือเป็นไฮไลท์ขึ้นชื่อของประเทศนี้ เลิศจริงๆ เช่นเดียวกับที่ศูนย์วัฒนธรรมฮ่องกง ริมอ่าววิกตอเรีย บริเวณโซนเทศกาลดนตรี ทอมลีมิวสิกพลาซ่าที่การท่องเที่ยวฮ่องกง เขาแนะนำอย่างภาคภูมิใจว่าเดือนละหนึ่งครั้ง จะมีการรวมตัวของคนกลุ่มหนึ่ง ที่ตั้งใจมาร่วมวง Drum Circle ซึ่งแปลตรงๆก็คือ วงกลองนั่นเองแหละครับ แต่จะตีกันแนวไหนยังไง ก็ขึ้นอยู่กับวาทยากรมาเท่ท่านนี้แหละครับ เขาคือสุดยอดแห่งวาทยากรวงกลองเมืองฮ่องกง ที่ทุกคนต่างการันตีว่าฝีมือของเขาสมศักดิ์ศรีมือหนึ่งเป็นที่สุด แชนนอนหลิว Drum Circle แชนนอนคือชายชาวฮ่องกงวัย 46 ปี ที่มอบกายถวายวิญญาณให้กับอาชีพวาทยากร ควบคุมวงกลองมานานกว่า 15 ปี โดยยึดถือความสุขเป็นเป้าหมายหลักของอาชีพครับ
Quit 咗我做緊嗰份電，咁啊由零開始學非洲鼓同埋咧學呢個嘅drum circle。
เมื่อ 15ปีที่แล้ว ผม ไม่มีพื้นฐานทางด้านดนตรีมาก่อนเลยครับ วันหนึ่ง ผมเดินผ่านมาแถวนี้
我其實一開始
เห็นเขานั่งตีกลองกัน
諗住轉行做呢樣嘢嘅時候，我就邊學邊自己
ผมก็เลยร่วมวงกับเขาด้วย ผมรู้สึกดีมากๆเลยครับเหมือนได้ปลดปล่อยความทุกข์ต่างๆในเวลานั้นออกมา
做，然後咧俾翻啲咩嘢佢哋，或者佢俾到啲咩我，
หลังจากนั้น
我又再去引發佢嗰樣嘢出嚟。
ผมก็เริ่มเรียนตีกลองอย่างจริงจังและได้เริ่มลองควบคุมวงกลองตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
我好多嘢都失去咗。
และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ที่นี่จะเป็นที่นัดหมายของคนฮ่องกงที่มีดนตรีในหัวใจรวม 200 คนที่แตกต่างกัน ทั้งที่มา เชื้อชาติ มารวมตัวกันเพื่อหยิบจับเครื่องดนตรี ก็คืออุปกรณ์เคาะ หรือตีประกอบจังหวะชนิดต่างๆ ที่แชนนอนและทีมงานได้เตรียมไว้ให้แบบไม่เสียสตางค์จากนั้นก็เชิญเลือกที่นั่งตามอัธยาศัยเพื่อรอทำในสิ่งที่แชนนอนควบคุมให้ทำซึ่งนั่นก็คือการบรรเลงจังหวะกลองในรูปแบบของ Drum Circle แชนนอนอุ่นเครื่องโดยการให้แต่ละคนตีตามความรู้สึกตัวเองครับ แล้วก็เร่งเร้าจังหวะขึ้นไปเรื่อยๆ จนมือเป็นระวิงเลยทีเดียว แถมยังผ่อนหนักผ่อนเบาอีกต่างหาก จากนั้นก็แบ่งครึ่งทีมเพื่อแยกฝั่ง และนับจากนาทีนั้นก็ไม่มีอะไรหยุดพวกเขาได้ ใช่ว่าแชนนอนจะควบคุมจังหวะและพื้นที่การตีได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่านั้นนะครับ ลูกเล่นและเทคนิคน่ารักน่ารักของเขาก็แพรวพราวชนิดหาตัวจับยาก ดูสิครับ ลูกเล็กเด็กแดงไปจนถึงอากงวัยทอผู้เฒ่า หรือแม้แต่ผู้พิการไม่ว่าเชื้อชาติ ศาสนาใดๆ ก็สนุกกันได้แบบ unlimit ในแต่ละครั้งสมาชิกหน้าเก่าหน้าใหม่จะปะปนคละเคล้ากัน จนกลายเป็นวงใหม่ทุกครั้ง ดังนั้นเรื่องการซักซ้อมก่อนโชว์จึงไม่มีทางเกิดขึ้น แต่ดูสิครับ จังหวะการเคาะ การตีของแต่ละสัพพะสำเนียง ต่างประสานกลมกล่อมเป็นหนึ่งเดียวได้อย่างไม่น่าเชื่อ
因為嗰啲嘢好live 嘅，即係我就當咗做一個program 咁樣。嗱，我
เครื่องดนตรีในวงนี้มีประมาณ 50 ชนิดและมากกว่า 100 ชิ้นครับ เทคนิคแรกที่ทำให้เกิดเสียงกลองสนั่นสุดมัน
開始咁樣做，跟住中間咁樣做，後尾咁樣做，可能step by step 諗晒
ก็คือการ วางตำแหน่งของกลองล่ะครับ
有個layout 咁樣。
การดีไซน์กลองเสียงทุ้ม
咁但係咧呢個係唔work 嘅，
ไว้วงในสุด
因為嗰啲嘢好live 嘅，係啦。
กลองเล็ก และอุปกรณ์ต่างๆกระจายออกไปในวงกว้าง
如果我每次硬塞呢樣嘢落去咧，只係可能做到一個我嘅表演嚟嘅。咁但係
ก็เลยทำให้ได้เสียงกลอง กังวานกลมกลืนกันเป็นหนึ่งเดียวแบบนี้ล่ะครับ
就佢哋唔滿足或者。
สังเกตเครื่องดนตรีในมือของผู้ร่วมวงแต่ละท่านสิครับ แตกต่างกันไปทั้งขนาดและเสียง ความยากและความท้าทายของการควบคุมวงกลอง จึงอยู่ที่การจับจังหวะ การคิด create แบบสดๆ ตัดสินใจแบบทันที ว่าจะบรรเลงบทเพลงวงกลองอย่างไร วาทยากรท่านนี้คุณภาพเกินร้อยไปไกลแค่ไหน ถึงเวลาที่คุณผู้ชมต้องประเมินแล้วล่ะครับ ถึงนาทีนี้มิสเตอร์แชนนอน ก็ยังไม่ปล่อยให้ผู้ร่วมวงเคาะเคาะตีตีท่วงท่าเดิม เขายังงัดไม้เด็ดขึ้นมาปล่อยแบบ non-stop ทุกไม้เด็ดมิสเตอร์แชนนอนเขางัดขึ้นมาแบบสดๆร้อนๆ
俾我哋睇下點樣擺。 Okay, everybody like that. Let's play.
เห็นไหมล่ะครับความหฤหรรษ์อยู่ในหัวใจของชาวฮ่องกงทุกๆคนจริงๆ
One, two, three, four. Ready. One, two, three, four. One, two, everybody play.
最開始嘅時候咧，咁我就會
สิ่งที่อยู่ตรงกลางวงไม่ใช่ตัวผมครับ แต่เป็นใจของผมต่างหาก
用個心啦，用個心去真正嘅facilitator 咧，就唔係成日企喺個中間
ผมใช้ใจเป็นที่ตั้ง และพยายามสัมผัสความรู้สึกของทุกคนที่เข้ามาร่วมตีกลอง
要啲咩嘢。咁有陣時咧，有啲
ใครที่ยืนหลบมุมอยู่ข้างหลัง ผมก็จะไปทำให้เขาเป็นจุดเด่น
喺啲角落有啲人有需要嘅，我都會
เพื่อให้เขามีส่วนร่วมและรู้สึกดีมากยิ่งขึ้น
咁就開始做呢樣嘢㗎啦。
และในวาระที่กระบี่มือหนึ่งมาเยือนวง Drum Circle มิสเตอร์ชานอนเขาก็มีโชว์ดีไว้ปิดท้าย เพื่อเอาใจแฟนรายการโดยเฉพาะ แต่จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ แม่ถ้าน่ารักแบบนี้เอาใจคนไทยไปเลย I love you Drum Circle เคล็ดลับความสนุกของคุณชานอน ก็คือการได้ส่งมอบพลังแห่งความสุขและสร้างแรงบันดาลใจผ่านเสียงกึกก้องของวงกลองให้แก่ผู้คน และก็ดูเหมือนว่าเขาทำมันได้อย่างยอดเยี่ยมไร้ที่ติซะด้วยล่ะครับ
How many times have you been here?
Almost every time.
It's a lot of fun. And I think
Mind blowing.
educational.
It's lots of things to discover here, and everything was great. The music, everybody was just improvising in such a great way, I thought.
It's very nice because it was good atmosphere, good energy today.
What do you think about Mr. Shannon, the facilitator?
Wonderful, perfect. I think it's just, everybody was all in the music. It was perfect.
Yes,
Very happy, very happy. Very good. Yeah, thank you.
และถ้าคุณมีโอกาสไปฮ่องกง อย่าลืมแวะไปสนุกกับเขา ที่ศูนย์วัฒนธรรมฮ่องกงนะครับ เขายินดีต้อนรับแฟนรายการกระบี่มือหนึ่งทุกคน ขอเสียงปรบมือเป็นจังหวะให้เขาดังๆเลยครับ
กระบี่มือหนึ่ง
แชนนอนหลิว Drum Circle กระบี่มือหนึ่ง